ใส่น้ำนะครับ แล้วก็ใส่แครอท ปิดฝาไว้ อันนี้คือหอมใหญ่นะครับ สับแล้วก็ ใส่ในไข่เจียวของเรา ทีนี้เราก็จะใส่นี่ครับ ซอสมะเขือเทศ ซอสหอยนางรมหน่อยหนึ่ง แล้วก็ผักกาดหอมนะครับ ตอนนี้เรากำลังผัดไส้ มีแครอท มีผักกาดหอม แล้วก็ คลุกเคล้าด้วยซอสมะเขือเทศ ดูดีไหม ให้หมดไปเลย โห เยอะอยู่นะเนี่ย ใช้ผักกาดหอมเต็มกะละมังนี้เลย พอผัดแล้วมันแฟบลง เอาล่ะ เสร็จ เป็นอันเสร็จแล้วไส้มัน เท่านี้พอ เราก็จะพักใส่ชามเอาไว้ มาครับ เริ่มกันเลย ใส่น้ำมันไปหน่อย เราจะแยกทำนะ ปิดฝาครับ จะได้สุกทั่วๆ ด้านบนจะได้สุกด้วย เป็นไงครับ เริ่มเป็นมืออาชีพแล้ว อันนี้เราก็จะพักใส่จานไว้ก่อน ต่อไปเราก็จะมาทอดอีกใบหนึ่ง หวังว่าสูตรนี้คงจะป้องกันไม่ให้ไข่แตกได้เป็นอย่างดี มาครับ เมื่อกี้เราได้พลิกกลับด้านเรียบร้อยแล้วนะ คราวนี้ เราจะปรุงไส้ละ ใส่ไส้แล้วครับ นี่ จะใส่หมดไหมเนี่ย ปลาทูที่เราแกะไว้ ใส่ลงไปด้วย ใส่ลงไปอีกนะครับ โอ้ยังเหลือเยอะเลย พอไหมเนี่ย ปลาทูครับ ปลาทูแครอทผักซอสมะเขือเทศห่อไข่นะครับ มาแล้วครับถึงขั้นตอนสำคัญ นี่ครับไข่ของเราเอามาโปะลงไป นั่นไง นั่นไง ได้เรื่องไหม ทำยังไงล่ะขอบนี้เราจะต้องสมานขอบนี้ มาครับอันนี้คือไข่ขาวที่เราเก็บไว้อยู่นะครับที่เราแยกไว้ไข่ขาว ประมาณ1ฟอง ลองสิ ประสานด้วยไข่ขาว ได้ไหมเนี่ย หวังว่าไข่ขาวจะช่วยเป็นกาวให้เรา ประสานให้มันติด ถ้าไม่ติดก็จบ ไม่น่าจะติดนะเนี่ยดูแล้วเนี่ย มันแยกกันเพื่อนๆมันแยกกันมันไม่เกาะ ไม่สำเร็จ อาจจะต้องทำไข่ด้านบนเนี่ย ให้มันใหญ่กว่าไข่ด้านล่างมันจะได้คุมมิด แล้วมันจะได้ไปเชื่อมกันข้างใต้ เอาไว้รอบหน้าทำใหม่ ลองดูใหม่ คราวนี้ไข่แดง ลองดูใหม่ ไข่ข้างล่างของเราน่าจะยังไม่ไหม้หรอก เพราะว่า ตอนที่เราพลิกกลับด้านปุ๊บเนี่ย พอขึ้นเตามาเราก็ใส่ไส้เลย มันน่าจะอยู่ได้อีกนาน ไหนมาดูซิเป็นไงบ้าง โอ้โห เป็นไง เราเอาน้ำเนี่ย เหยาะลงไป มันน่าจะสมานแล้วนะตอนนี้ ถ้าเรากลัวข้างล่างจะไหม้เราอาจจะใช้ น้ำ เหยาะลงไปหน่อย แต่ดูทรงแล้วมันสมานแล้วนะเนี่ย เหลืออย่างเดียวก็คือ อบให้ด้านบนมันสุก ไปอีกสัก2 นาทีนะ ดูสิ โอ้ดำแล้ว แต่ว่ายังไม่ไหม้แต่พอดีกว่า เรียบร้อย สรุปว่านี่ครับเพื่อนๆดู เห็นไหม มันสำเร็จอยู่นะ สำเร็จอยู่นะเนี่ย อยากจะกลับด้านจังเลยทำไงดี ใส่จานอย่างนี้ ฮึบแล้วก็คว่ำ ฮึบ อย่างนี้ โอ้โหดูฝั่งนี้ งามเลย นี่แล้วก็ลงใหม่ ต่อไปสัก2 นาทีเนาะ ส่วนตรงนี้เนี่ยเราจะต้องแก้ไข อาจจะต้องมานั่งขูดมันออก ได้ไหม ขูดเลย ไม่ไหนรอดแหละไหม้ไปหน่อย แต่มันสมานนะใช้ได้แล้วเรื่องสมานเนี่ย เปิดไปเลยดีไหม เปิดตรงกลาง ลองชิมดูก่อนดีกว่า ว่าไอ้ส่วนที่ไหม้เนี่ย มันโอเคไหม ก็พอได้นะ ถ้าดูอย่างนี้นี่คือไข่บางไปหน่อย ถ้าเราจะโปะไส้ขนาดนี้เนี่ย ไข่เรา ทำ2ครั้งใช่ไหม ด้านละครั้ง 2แผ่น เพราะนั้นไข่แต่ละแผ่นเนี่ย จะต้องใช้ไข่2ฟอง มันจะได้หนาหน่อย โอเคเลยครับ เรียบร้อย ใช้ได้ ดูนะ แหย่ไส้ดู เป็นไง เป็นไง อร่อยมาก ซอสมะเขือเทศ มาใส่จานกัน นี่เรียบร้อย สวยงาม อ๋อ เรายังมี เครื่องมันยังเหลืออยู่ครับเพื่อนๆ เอามาโปะ เหลือขอบๆก็ไม่ค่อยขมเท่าไหร่ละ ผสมกับเครื่องหวานๆเข้าไปก็กลมกลืน เสร็จเรียบร้อยครับ ไข่ยัดไส้ของเรา เวอร์ชั่น 2 นะครับ